สวย ขอโค้ดฟู้ดแพนด้าหน่อยนี่ไง
ออนไลน์ผู้ว่าเวลาประชุมวาร์ปตรงไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงโค้ดกำหมัดไง
ก็จะไปกินข้าวกันหมดแล้ว เออ
เห็นในเห็นในนี่ปะหัวข้อข้อ stream พี่อ่ะนั่นน่ะคือโค้ดใช้เลยครับ สั่งร้อยแปดสิบ
สวัสดีครับพี่โจ
ลดแปดสิบบาท คุ้มมากๆเฮ้ยมีคนนะบัส
มีมีตีหนึ่ง
แพ้
หลังเดียวกัน เฮ้ย ข้างหลัง
บัสเอาไหมนี่ อยู่กลางถนนตัวนึง
โอ้ย ปืนกดยิงไม่ออก เอ้า ปืนไม่มีกระสุน
ชักแม็กก่อน ไว้ชักแม็กก่อน
พี่เล่นแบบอะไรอะ
แบบแบบแบบแข่งขัน
เอ้า ผมก็ว่าแล้วผมกดยิง เอ้า ทำไมมีปืนยิงไม่ออกวะ โอ้โห ยิงฟรีๆเลยเมื่อกี้
โอ้
อยู่ในหัวใจใหญ่พี่
โอ้ย
ถอยละ
แป๊บนึงพี่ฟาร์มก่อน ขอบคุณโดเนทด้วยนะแป๊บนึงนะครับ
เหมือนกัน
เล่นก่อน
เอาโดดไม่เข้า
เออ
ว่าไง
จบแล้วรอด้วย
ไม่ใช่คาออฟนะฮัลโหล
ก็รู้แล้ว
<laughs>
เปิดห้องเล่นดีกว่าพี่โก้อยากเล่นห้อง
อ๋อเนอะ เล่นห้องเหรอ
เออ
ได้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 เปิดห้องก็ได้ตาหน้า
เออ
มีคนชิดหน้าผมมาร์เก็ต
Enemies ahead!
แล้วนึงกำลังกลับไปบัส
เนาะ
เอา มีปะ
พี่โก้น่าจะขึ้นไม่นานใช่ปะ
มีปะบัส
ฮะ
เราขึ้น
ขึ้นสอง
ชั่วโมง
สองชั่วโมงประมาณนี้
เดี๋ยวสักสองสักสามเนี่ยเปิดห้องเล่นดีกว่าสักสามดีกว่าพี่โก้กำลังดี
สามเหรอ
เออแล้วเราค่อยไปบันเทิง
ดึกไปปะ
คอ
ดันเช่า
แล้วอยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง บัส
Watch out!
พร้อมแล้วบอก
พร้อมนะ เห็นแต่ตัว โอ้โห โดนตัว
โดนไปนัดหนึ่ง
หัว
สวย
เหลืออีกตัวหนึ่งนะพี่ มีตัวหนึ่งมันมีสองตัว
อ่าอ่าอ่า ไม่มีเน็ตนะ
มี
มาเลย
เน็ตขึ้นข้างบน
สวยบัส โอ้มันไม่มีของเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะครับ อ่านหนังสือไม่สนุกเหมือนดูตาบาสเลยอ่ะ
โครานิชโปรม
stream Call of Duty ก็ได้
เกตให้สิบสตาร์ อ่านหนังสือไม่สนุก
อยากจะทำผมขอลอง
ได้เหรอ
เหมือนดูตาบาสเลยง่ะ
อ่านไปดู
เฮ้ยบัส
เราวิกฤต
ฮะ
เล่นต้องเล่นเกมที่พี่ ส่งไปให้ดู
ไปเซเว่นเหรอ
ส่งไปให้อะมันเป็นแบบ
ฮะ ไปเซเว่นเหรอ
เอาชีวิตรอดกันเอาชีวิตรอดจากซอมบี้อ่ะแล้วสร้าง
ซื้อโค้กมาด้วยกันซื้อกันเลย
อ่าอ่า
ฐานได้ด้วย
ซื้อหมดเลย
อ๋อ
วันเนี้ยนะ
ถ้าซื้อขวดใหญ่สี่สี่สิบบาทได้สามขวด
แบบว่าเป็น Open World หรือพี่แบบเล่นกับคนอื่นได้ด้วย
เปล่ามันเล่นด้วยกันสี่คน
อันขอ
อ๋ออ้าว โอเค
คุณเบาได้เบา
เอาแฮมชีสก็ได้
เรามาด้วยกัน
เท่าไหร่พี่
เอารสดั้งเดิมอ่ะ
ห้าร้อย
<laughs>
<laughs>
ผมมีอีกแล้ว
บาสบอกว่าชวนเล่นแต่เกมอื่น <laughs> เกม pubg ก็ไม่ค่อยเล่นแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ เล่นเล่นเล่นผมมา stream ตลอด
เฮ้ยเฮ้ยบาสหน้าพี่ตัวหนึ่ง
ที่ผมไม่มีแต่ที่ เบาได้เบา
ทำอะไรของมันไม่รู้ว่า
ไอเสียงใครเนี่ยเบาได้เบาอ๋อ
ต้องข้ามต้องข้ามสะพาน
อยู่
พี่ดิวพี่ดิว
ดูไปอ่านไปก็ได้ครับ ใครส่งเว็บเว็บอะไรมาดีบาร์ดีโตน ไปปะพี่ เฮ้ย
ไปดิ ของไม่ค่อยมีเลยแต่ไปได้แหละ
ทำไมมีแต่ เอ เค
คุณทำที่ลงมา ใช่
ใส่โค้ดตอนไหนใส่ตอนซื้อของครับตอนเราสั่งซื้อใช่ป่ะเราก็กดใส่
มีแล้ว
ดาบาจะโกนหนวดไหมฮะโกนครับ ทำไมอ่ะไม่ชอบเหรอ
มันไม่ใช่บาสเลยอะเวลาไม่โกนหนวดอะ
อ๋อ เหรอ
ใช่ป่ะทุกคนขอบคุณดาวเก้าห้าดวงจากคุณพลอยด้วยนะครับ
อะไรดี จัดไก่ให้หน่อยโอเค
วงข้ามสะพานบัส
ผมยิงเอาไว้โอ้ย
เฮ้ยบัสมีคน เจ็บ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  ในเมืองก็มีด้านบนก็มี
เอาระเบียงก่อนแล้วกัน
มันเน็ต แป๊บแป๊บแป๊บมันเน็ต
อ้าว มันเน็ตโดนพี่อะดิ พี่คันมา คันแอบไป
ดูแล้วอยู่ ดูแล้ว
คานแอบนี่ดีกว่าบัส
อะไรนะ
แอร์โดนปะ
Watch out!
โดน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 
อ่ะไป คันไปเลยอ้าว
ไม่ไหวผมหนาวเชีย
ตรงนี้ดีกว่า
สี่เปอร์เซ็นต์
แน่โดด
มาโดดมาโดดมาโดด
เจ็บตัวนี้ไหม
เฮ้ยมันปล้นรถ
นี่มันเอารถเอาบัสแย่งเลยบัส
เฮ้ โอ้ย เอา
<laughs> เอ้ยบาสทำไมแล้วเอ้ยตรงนี้มีคนหัวใจมีคนบาส
ทำไง
วิ่งข้ามมาหกหลังแล้วตัวหนึ่ง บาสบาสอย่าวิ่งมันวิ่งมาหาเราสามตัว
ว้าย เฮ้ย
เนาะ
หน้าผมมีคน
แป๊บนึงบาส
หกหลังหลังนี้
Enemies ahead!
แป๊บแป๊บแป๊บกระสุนหมด
ตาย ตึ้ม
ไหว เพื่อนมันน่าจะขับรถหนีไปแล้ว
แม่งแสบจัด ปล้นรถ
<laughs> รถ รถคันเดียวของเรา
โอเคยิงไม่โดนเลยเว้ย
พอกันอะพี่ก็ยิงไม่โดนจวนลมอะเอเคอะ
เฮ้ยพี่ไอแถวแหลมมี รถจิ๊บอยู่
Enemies ahead!
โอเคกลางเมืองมีมั้ยถ้าจำไม่ผิดอะ
ใช่ใช่
มันมันมันธงอะไรอะไรก็ไม่รู้ต่างชาติมันปล้นรถเราไปอะ
ตาชนจิราฟงให้ยี่สิบห้าสตาร์หมีโก้มาดูตาบาสแป๊บ
อ๋อโอเคครับขอบคุณได้ยี่สิบห้าดวงด้วยนะครับ
มันละกาดมันละกาดตั้งแต่ปาระเบิดดักพี่ละ
อืม
มันจะจะโดน จากรถเราอะวะเดี๋ยว
ขอบคุณมากมากเลย
ไป
แล้วมันมาไงเนี่ย
ไม่รู้มัน
อุ้ย
ขอบคุณดาวจากคุณเด็กๆนะห้าสิบดวง แล้วก็คุณภาวนิชด้วยนะครับยี่สิบห้าดวง อ๋อเออธงขาวเหลืองจำมันไว้บาสธงขาวเหลือง
ดักสะพานปะ
ไอ้นี่ปะวะที่ปาระเบิดอยู่เนี่ย ไม่ใช่หรอกมั้ง
มีปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เสียงนิดๆอ่ะขับข้ามไป
พี่ขับไปหน่อยเติมน้ำมัน
ได้
รอตาบาสลงความไว้ใจเราอยู่นะครับอ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมลงให้
ผมอยากทำผมชอบใช้คำรุนแรง
เดี๋ยวผมลงให้นะ
อ่า ซอยหมอจะแสบตาซอยข้างหมอจะแสบอะไร
แหม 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 คิดว่าตายว่ะ เฮ้ยมีรถมา มีรถมากำลังมาพอดี
เอาเลย เอาเอาผมลง ไหนรถอ่ะ
มันจอดมันจอดมันจอดกลางทาง
รถจิ๊บเนี่ยนะ
Enemies ahead!
เออมันจอดมันจอดกลางทาง
จอดกลางทางแล้วมันหายไปไหน ตรงไหนพี่ อ่ะ
ตายแล้ว ลืมปรับสโคป
มัน
มันมันเหมือนจอดดูคนบนเขาอะบัส
อ๋อ
บนเขาบนหัวมันอะเหมือนจะมีคน
ลงไว้หน้าเพจเลยได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวผมแปะไว้ที่หน้าเพจเลยนะครับ เอ้ยรถมา
เฮ้ยมีรถมาเฮ้ยบัสเยอะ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 ขับหนีก่อน
หัวตัว เฮ้ย
น็อกน็อกน็อกบาสเล่นหินได้ปะ
ได้
พี่ไปเล่นบนหัวมันเลย เพื่อนมันไม่รู้อยู่ไหนนะมาสองตัว
อืม แฝบจัด อ๋อต้องเอาเก็บเสียงออกไฟเก็บเสียงแล้วแม่งยิงไม่ได้
เช็คให้เช็คให้ ตอนไหนคนดูเยอะตอนประมาณทุ่มสองทุ่มอะคนดูเยอะครับแต่ห้าหกโมงเย็นอะไรเงี้ยคนดูเยอะ ตอนดึกคนดูไม่เยอะแต่คนดูจะแบบอยู่
ขอบคุณครับว่าจะเชียร์งานเกมแต่เขางด นอกเขาอ๋อเดี๋ยวยังไงก็ลองอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ แต่ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
อุ้ยมีคุณแปดด้วยวะ
ใช่
บ่อยๆครับ
เก็บไว้ก่อนดีกว่า โอ้ยรถมันน้ำมันน้ำมันหมดวะเดี๋ยวพี่เอาไปกันสะพานไว้ดีกว่า
นี่นี่นี่รถมี คันนี้มี
เอาเอาไปตั้งดักสะพานไว้เลยวะ
อ่ะแล้วแล้วแล้วเราใช้อะไรอ่ะพี่
ไม่คันนี้น้ำมันหมดแล้วไงเราก็มีคันเก่าเราอยู่
คัน ผมมีรถจิ๊ปเนี่ย รถจิ๊บเหลือครึ่งถัง เฮ้ยรถมา มอไฟ
Enemies ahead!
เอามันวิ่งมาแล้ว
แตก อ้าวหมด
มันโดนมันโดนหลังยิงเหรอ
ไม่รู้หมดแล้วหมดสองตี้เลยมอไฟก็อีกตี้หนึ่งนะที่ขับผ่านมา
เอาเหรอ
ไอ้รถก็อีกตี้หนึ่ง ไปปะ
ไปไปไป อยากได้ทนาย
เวลาปาระเบิดใช้ตาลิงเหรอครับใช่ครับผมใช้ตาลิง
เออคนละตี้กันหมดเลย
มันจะทำให้แม่นยำขึ้น เฮ้ย
เฮ้ยมีรถมา
ไม่ตายแล้ว <laughs>
เก็บของไม่เคยเป็นสุข
เก็บเก็บอยู่รถใหม่ละ
เอออาม เมื่อคืนผมได้แชมป์ในเกมนั้นเหนื่อยมาก
ขอบคุณดาวสิบห้าดวงด้วยนะจากคุณ
ก็ตั้งใจเล่นโอ้โหเมื่อคืน
บูมนะ
เราลึก
โคตรมัน ผมเล่นแต่ฟื้นได้แล้วนี่คือผมแต่งได้แล้ว
ๆสวย
ก็ก่อน
เออ
โอ้มันไม่มีนี่เลยอะ ทำไม
สวย เออเราได้
นะเฮ้ยมีรถมา
รถไม้คัน ไอ้ไรวะ ทำไมมันมาทีละตัวสองตัวเนี่ย
ไม่รู้ตะกี้ยิงดักเลยแม่งมาโผล่มาแต่มอไซค์
เพื่อนเลย พอจะออกเก็บของรถก็มาพอจะออกรถก็มา แล้วใครเขาขับเรือเกยฝั่งเนี่ย
Enemies ahead!
ฮะใช่เหรอ
ใช่ฝั่งนู้นนะ
ใช่ไหมอ๋อ ไปดักต่อ สวัสดีครับตัวนี้ไงที่ขโมยรถก็อ๋อไอเนี่ยแหละบาสไอคนสุดท้าย
อ๋อเหรอ
อืม อาจมาก ขโมยรถเรา
มีคิวพี่บาสใช้อะไรครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ออกแน่ห้องไหน
เฮ้อ บับเขาให้ตก
ได้ยินเสียงพี่ดิวอ่ะใช่ปะใช่ครับพี่ดิวเสียงของอาร์มครับ
เออ ปีนไม่ขึ้น
ผมตีป๊อปปี้มา
เดี๋ยวผมเบาให้แป๊บนึง โอเคสวัสดีคนดูทั้งพันเก้าร้อยคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
เนี่ยเล่นหน้าเล่นหลังครับ
I need consumables.
โอเค ชอบ ผมชอบเลย อืม
อ้าวขึ้นไม่ได้ฝั่งนี้
ซาบโย
เมื่อไหร่จะเปิดกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลยอ่ะใจเย็นสิสวัสดีจีน่าอยากเล่นด้วยจังเลยเอาไว้วันอื่นจะมา
รีวิวเหรอเพื่อน
ไว้วันอื่นแล้วกันครับเอ้ยแต่เดี๋ยวผมเปิดผมสร้างห้องอ่ะเดี๋ยวเข้ามาเล่นด้วยกันก็ได้ครับ เดี๋ยวตาหน้าผมสร้างห้องครับ มันจะมาเหรอวะบัสนี่ก็มาเยอะแล้วนะ
ได้ได้สลับได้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 
น่าอะไรเดี๋ยวพี่มันเห็นรถมันก็ไม่กล้าข้ามกันแล้วเนี่ย
ได้
อืม
รถเกลื่อนเลย
ผมว่าได้เดี๋ยวมันถ้าถ้าเรายืนถ้าเรายืนอย่างเงี้ยมันเราคู่แล้วแหละ
มันไปข้ามสะพานนู้นหรือเปล่า
ใช่ โอเคได้
เฮ้ยพี่ไปเก็บ airdrop ก่อนเผื่อมีทนาย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาในบัตรฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
เฝ้าให้หน่อย แจ๊ะ ตัดผมเหมือนรูปที่โชว์โปรลิกเหมือนเดิมนะโอ้โหนั้นต้องรอยาวเลยดิ บัสมีคนอยู่หน้าพี่บัส
บนเขาเหรอ
เออบนเขา
โอ้โหมีรถ สองสามคันเอ้ยสองสามตัวเลยนั่งอยู่บนรถ มันหนีเหรอพี่
ไม่ไม่มันยังไม่รู้จุดพี่
ฮะอ๋อ อ๋อจุดมันไม่ขึ้น
ตายตาย
ตายหมด
ลงไปเลย
อยู่ดีๆคนก็มาหา
เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี้เปิดห้องให้นะครับ
ปาระเบิดใช่ครับ
เดี๋ยวไม่กี่คนนี้
ที่โคโรนาไวรัสคนจีน
เฮ้ย โอ้ยขอบคุณดาวสี่พันดวงด้วยนะคะจากคุณ กาญจนาขอบคุณมากๆนะพี่กาญจนา โอ้หายไปหลายวันเลย ขอบคุณมากนะครับพี่สำหรับสี่พันดวง เมื่อวานมีคนถามถึงพี่อยู่เลย
ไปดูในมิลิป่ะพี่
ไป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 
เหลืออยู่เจ็ดคน Hello ออนไลน์ฟอร์มเลยเฟฮัลโหล ไม่มีรถระเบิด
Enemies ahead!
แป๊บนึงเจอคาละ
ไม่มีรถจอดข้างในด้วยพี่
แป๊บกำลัง ไป
Enemies ahead!
โอ้ยมีคน โอ้ย รถระเบิดอะโล เอ้า
รอดมาก กำลังไป
โดดโดนแล้ว
มันอยู่ไหนอะ
บนป้ายพี่ตัว หนึ่ง
Enemies ahead!
โอ้ป้ายเหรอ
โอ้ยยิงติดรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นมายิงบนเขาให้บ้าง
อ้าวติดรั้วอีก ป้ายเนาะ
ไหว
หน้าผม
เอ อจะเอารถรถพังมา
อยู่บ้านนี้สองตัว
เฮ้ยอันพี่ขึ้นป้ายได้ปะบาส โอเค
ได้พี่
ชิน่าเพียงประสิทธิ์
ตามให้ก่อนตามให้ก่อน
น้องอีกตัวหนึ่ง
พรให้สิบสามสตาร์ไงตาแก้มป่อง
อีกตัวหนึ่งมันอยู่บ้านนะ
Enemies ahead!
ทำไมพี่ก็ไม่เปิดไม่ออกหน้าผมตอนตอนแรกผมจะเปิดแล้วแต่ว่ากล้องมันใช้ไม่ได้อะ
ขอบสวัสดีคุณลิน เลิกงานแล้วเหรอครับ
จับมึงนะเดี๋ยวผมช่วยตาบาสก่อน บาสขยับไม่ได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค ตรงควันนี่พวกมันปะ
ใช่ใช่ควันพวกมัน
ไม่เห็นนะ
อุ้ย ปุ่ม อี
ระเบิดฝุ่มซะเลย เฮ้ยพี่มันอยู่ในบ้าน
Enemies ahead!
เฮ้ย
เจอละเจอละอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ตอนแรกมาใส่
ตาย ดึมอ้าว
เจ็บเฉยๆอะไม่ตาย ห้องนั้นแหละบาส
เฮ้ย ทำไมมันปาดผมล้มไวจังวะ ผมผมยิงมันเข้าหมู่เยอะเหมือนกันนะ มันปาดผมทีเดียวร่วงเลย น่าจะเข้าหัว
มันน่าจะโดนระเบิดของบาสอยู่นะ
ไม่โดนพี่ ยิงไปอย่างเยอะเลยไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยเหรอ
ผมยิงเยอะมากอะ
เดี๋ยววิ่งไปช่วยแป๊บนึง
แต่พี่ไม่ยิง มันตายเมื่อกี้นะ ผมตาย
เออกระสุนนะสุดท้ายแล้วเนี่ย
สองแถวแรกกูเป็นตัวขยะเลยไม่รู้
อ๋อเลิกแล้วโอเค
พี่ทำไม มีนี่ต้องใส่เก็บเสียงไม่ไม่จำเป็นนะแต่ว่าเก็บเสียงมันเวลายิงไกลๆเขาไม่รู้จุดเราไง
โอ้ย ใช่
มันดีตรงเนี้ยแหละ แต่นักแข่งเขาก็ไม่ค่อยใช้กันนะไอ้เก็บเสียงอะเพราะไกลๆส่วนมากยิงเราไม่ได้ค่าครับ
ค่าใจโลครับตาบาสเอฟซี
ขอบคุณดาวยี่สิบดวงจากคุณมิกกี้
บอกเลย
โอเคครับ
ด้วยนะครับ
ชั่วโมงนี้มีหกสิบนาที ให้ห้าสิบสตาร์ ค่าไจโรครับตาบาสเอฟซ
โอ้ โอเคครับได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ
ี
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจบเกมแป๊บนึงนะ จะจบแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ
เป็นบ้านก่อน
โอ้โหเหลือสองตัว
อุ้ยมึงดู
วงยังใหญ่เลย
หมดตี
มึงดูความลับของเกมแล้วเหรอ เทียบ
ดูความไวไจโรหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ความไวไจโร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขึ้นอีกที่หนึ่ง
อุ้ยหลอดหลอดกระทืบดูทีวีใกล้ครบแล้วเนี่ยทุกคน
นี่ครับผมเปิดให้ดูแหละ
ขาดอีกขาดอีกเจ็ดพันดวง
สบายลูกศิษย์
เท่าไหร่
อันของผมอ่ะ
เออ
ร้อยเจ็ดสิบอันนี้พี่ดีออก
เฮ้ย สรุปเท่าไหร่วะเอ้ยพี่อยากกินโอริโอทำไมสั่งโอวัลตินมาวะ
อันนี้มันไม่ใช่โอริโอนะ
มันตกภาษาไทยแล้วเนี่ย
พี่ดีบอกว่าสูตรใหม่
โอ้โหสั่งโอริโอได้โอวัลติน
นี่ ประมาณนี้เนาะ
พี่ดีบอกว่าสูตรใหม่อันนี้รับรองเขาบอกว่ารับรองมันติดใจแน่นอน
กูอยากกินโอริโอไม่ได้อยากกินโอวัลติน
พี่ดี เขาดูถูกอาจารย์โยดาว่ะ
เอาปั่นด้วยเหรอ
เขาดูถูกอาจารย์โยดา
โอ้โหไม่อยากกินน้ำปั่น จบแล้วสั่งโอโอริโอได้โอวัลตินบวกปั่นด้วย
สั่งเย็นได้ปั่น
พี่ดิวน่าจะเล่นเกมรัดอยู่ครับ
เออ
อืมมันไม่มีคนแล้วอ่ะบัส
นั่นรอยาว
พี่ก็ว่างั้นเนี่ย รอก่อน
เฮ้ยเจอแล้ว
Enemies ahead!
ขอเอาคนในเปิดหัว
นรเทพบุญยกให้ห้าสิบสตาร์พรุ่ง
ตัวเดียวเหรอ
อุ้ย
นี้เอฟพีเอสสู้สู้นะบาสเชียร์มิด
โดนเปิดหัวโดน
อ่ะหายตัวนึง
ครับ
พรุ่งนี้ เอ พี เอส เฟฟูนาบาเชียร์มิดครับขอบคุณดาวห้าสิบดวงด้วยนะครับพี่นรเทพขอบคุณครับ โอ้ยเหลือคนเดียว ผม
ไม่ผมไม่ได้บูลลี่คือผมอยากกินไอ อะไรวะเอาอยากกินโอริโอมากกว่า ต้องเอาไงดีทุกคนสั่งโอริโอได้โอวัลตินบิดมันเลยดีวะ <laughs> บิดมันเลยดีวะทุกคน
บอกเลยชั่วโมงนี้มีหกสิบนาที
ซอยซอย
ให้ยี่สิบห้าสตาร์ ขอหน้าเพจก็ได้ครับเผื่อเพื่อนๆอยากปรับตาม
บิดมันเลยดีป่ะครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมเอาแปะไว้วันนี้แหละครับขอบคุณดาวยี่สิบห้าดวงด้วยนะครับ
กัน
น้องบาสกับน้องโก้อาเท่าไหร่ครับอาอายุอ๋อ ก็เท่ากันครับ
ทุบเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง ฮัลโหลไอ้ดิอยู่ปะเนี่ย
ก็ ผมก็ยี่สิบห้าปีนี้พี่โก้ก็ยี่สิบห้าปีนี้ครับ
ไอ้ดิ เอ๊ะมันไม่อยู่อ่ะทุกคน สวัสดีครับคุณ มานีไม้เหรอครับ สวัสดีนะหายไปนานเลย
เฮ้ยพี่กระโดดลงโดดร่มได้ปะเนี่ยกลางร่มได้ปะเนี่ย
ใช่เหรอได้ดิบาสลองโดด
<laughs>
<laughs>
เล่นเยอะเนี่ย
ข้าวตีไปไม่ได้อะไรนะ
อย่างน้อยผมว่าผมเยอะแล้วนะ มีคนเยอะกว่าผมอีกดูเวลก็รู้แล้ว ทำไมเรียกพี่ล่ะครับ ก็ติดเรียกมาตั้งแต่ทีแรกเลยครับ แล้วก็เป็นการแบบให้เกียรติกันด้วยครับ
สตันอะไรสตันอะไรสตันอะไร เหลาเหลา
อ๋อเขาเล่นดอทเออยู่แน่เลย
เหลาเหลาเหลา
จบยังอ่ะจบยังอ่
ครับ เหลาอ่ะคาอ่ะ
จะจบ
ะ
คาอ่ะเหลาเหลาเหลาซอยออก
แล้ว เขาเหล่าอะไรของเขาอยู่วะ
เหลาเหลาเหลา
เรา
เหลา
พี่ดิวอ่ะเนี่ย
เออพี่ดิวจะเหล่าอะไรของแกอยู่
<laughs> เราเรา
ตีทุกอย่างที่ไม่ใช่คนทีมกูแล้วเนี่ยตีทุกอย่างที่ไม่ใช่คน
รอ stream อยู่ไหม
โคตรตีว่ะคนเอ
อ่ารอเลย
ที่ผมเป็นต้นไม้ไม่ได้หรอกทุกข้าง
พี่โก้มันอยู่ตรงขีปนาวุธ
ว่าไง
เออมารวยไม่รู้วันนี้รวยไปไหน
ที่ได้ยินเสียง หลุดเข้ามานี่เป็นนักพากย์ของเราเองนะครับแฟตเฟอร์
รวยพามาดิ
<laughs>
ตัวละร้อยห้าสิบบาทอ่ะมึงเสกมาอีกมึงเสกมาอีก
เอ้ยพี่บาสโคตรเหลี่ยม
มึงเสกมา เออต้นไม้เย่
พี่บาสเขาเติมพาร์ทไอ้รอยัลพาร์ทกันแล้วอ่ะ
พี่โก้พี่เบียร์ใครหลอกกว่า
รวย
พี่บาสไม่เติมเหรอ
แน่นอนต้องเป็นผมอยู่แล้วดิ
เออไม่เอา
ครับ
มึงพลาดแล้วบอกเลยว่า
เจอ
เหมือนพี่
กูรวย
แล้ว
โชว์นะ
ไปไหน
หัวแตก โอ้ยเฮียตัวแตก อุ้ย
ตอนแรกตอนแรกก็โกรธแบบเฮ้ย
เราเรียกหัวแตก
แตกเลย
ทำไมต้นไม้เยอะตอนนี้ก็เฮ้ยคุ้มอ่ะ
พี่ดิวฝากสัก พี่ดิวฝากทักทายพี่ดิว
เมคมันนี่
<laughs> พี่ดิวเขา กำลังเล่นเกมอยู่ครับ
ก็แตกเข้ามา
อยากจะสุดแต่หลุดไปแล้ว
เปิดห้อง